สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับช่องทำงายๆสไตล์ช่างการครับ เพราะวันนี้เราจะมาซ่อมเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องพ่นปุ๋ยพ่นเมล็ดนะครับ ซึ่งเราจะเปลี่ยนคอยล์ไฟนะครับ เปลี่ยนคอยล์ไฟ ซึ่งเราก็ได้ถอดออกมาแล้วครับ พอดีวันนี้นะครับ เราจะมาถอดแม่เหล็กจานไฟตัวนี้นะครับ ให้ดูนะครับ เพราะว่ามี FC หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ได้ขอมานะครับว่าให้ทำวิธีถอดแม่เหล็กจานไฟนะครับ แม่เหล็กตัวนี้ให้ดูหน่อยนะครับ วันนี้เราจะทำให้ดูนะครับ ว่าวิธีการถอด ถอดยังไงนะครับ เพราะว่าการถอดก็ไม่ยากนะครับ สำหรับถอดแม่เหล็กตัวนี้ครับ ครับ ขั้นแรกก็ให้เราถอดน็อตนะครับ ที่ยึดตัวนี้ออกก่อนนะครับ เป็นน็อตเบอร์ 17 นะครับ แล้วก็หาประแจมาถอดนะครับ ถ้าเราไม่มีบล็อกลม เราก็หาประแจมาถอดครับ ถอดออกครับ ถ้ามีบล็อกลมก็ใช้บล็อกลมนะครับ ซึ่งเป็นน็อตเบอร์ 17 ก็จะใช้บล็อกลมยิงออกเลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ สำหรับน็อตยึด ครับ วิธีการถอดออกนะครับ ถ้าเรามีตัวดูดเราก็ใช้ตัวดูดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวดูด ดูดออกก็ได้นะครับ จะเป็นตัวดูดแบบนี้นะครับ สำหรับการดูดออก หรือว่าเราจะดัดแปลงนะครับ ดัดแปลงก็ได้ครับ สำหรับตัวดูดนะครับ เราก็เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีรูน็อตอยู่นะครับ เราก็ใช้น็อตขันเข้ากับรูตรงนี้นะครับ เพื่อจะดูดออกครับ ใช้ตัวดูดดูดออกนะครับ แล้วก็ขันเข้า แล้วก็ขันน็อตตัวนี้ดึงออกเลยนะครับ ดูดออก นี่เป็นวิธีดูดครับ แต่ถ้าเราไม่มีตัวดูดนะครับ เราหาตัวดูดไม่ได้ เราจะแก้ปัญหายังไงนะครับ สำหรับวิธีเอาออกง่ายๆนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่มีตัวดูดนะครับ ก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับ ใช้ค้อนครับ ใช้ค้อนนะครับ ค้อนเคาะเลยนะครับ เคาะตรงแม่เหล็กจานไฟไปเลยนะครับ เคาะได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเคาะไม่ได้นะครับ สำหรับตัวแม่เหล็กตัวนี้ครับ เราใช้ค้อนเคาะออกไปเลยนะครับ เคาะซ้ายทีขวาทีนะครับ นี่ครับ แค่นี้มันก็ออกมาแล้วนะครับ สำหรับวิธีการถอดแม่เหล็กจานไฟง่ายๆนะครับ ไม่ยากนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวดูดเราก็ใช้ค้อนเนี่ยนะครับ เป็นตัวช่วย ทำอะไรก็สามารถใช้ค้อนเคาะออกได้นะครับ ไม่มีผลนะครับ ต่อไฟนะครับ ถ้าเราไม่เคาะถึงให้มันแตกนะครับ เราก็เคาะใช้น้ำหนักพอประมาณนะครับสำหรับการเคาะ ครับนี่เป็นการถอดให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยน ตัวแม่เหล็กนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวคอยไฟครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะคอยไฟ แต่ตัวนี้เราทำให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าวิธีการถอดแม่เหล็ก ถอดยังไงนะครับ ครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ลองไปทำดูสำหรับท่านที่มีปัญหาอยากจะเปลี่ยนแม่เหล็กนะครับ ว่าถอดยังไงครับ พอดีมี FC หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ได้ขอมาครับว่าให้ทำให้ดูหน่อย วันนี้ก็มีโอกาสก็เลยนำมาทำให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางครับ เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เราแค่ถอดให้ดูเฉยๆครับ ว่าวิธีการถอดถอดยังไงครับ ครับถ้าท่านชมแล้วครับเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดถูกใจกด ไลค์กดแชร์ครับหรือว่าฝากกดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ของเรานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ แก่ท่านผู้ชมนะครับ ที่อยากจะทำการเปลี่ยนแม่เหล็ก หรือว่าอยากจะซ่อมครับ นี่เราทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวประกอบคืนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนจะเปลี่ยนคอยไฟตัวนี้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ